F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือแฟนผมน่ารักนะคะก่อนนั้นคุณและคุณเท่านั้นนะคะ เลือกได้ไหมลืมไปแล้วว่าลืมยังไงค่ะเอาไม่ติดค้างคุณผู้ฟังที่อยากฟังน้องเจฟแล้วนะคะจำได้ ไม่ได้ลืมว่าจะเปิดยังไง เพราะท่องเอาไว้เลยว่าเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืม <laughs> เรียบร้อยค่ะ ความจำอ้อมยังดีอยู่ถึงแม้อ้อมพยายามจะลืมว่า หวยกินกันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ฟังเราไม่มีปัญหาอะไรอยู่อย่างหนึ่งรู้ไหมวันนี้เนี่ยนั่งอ่านข่าวนะเขาก็จะมีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกองสลากพลัสหลายคนก็ยังมีความแบบกังวลใจว่าแบบ เอ๊ะถ้าถูกยังไง งวดนี้นะคะ ก็บอกว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเก้าใบรวมแล้วคือห้าสิบสี่ล้านบาทนะคะ ซึ่งมีสามคนเขาก็บอกชื่อมาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนนะคะ แต่งวดนี้กลายเป็นงวดที่อาจจะต้องจ่ายภาษีเอง ก็นิดนึงเลยเราเราก็ยอมจ่ายคุณผู้ฟัง ได้ตั้งเท่านั้น จ่ายภาษีเท่านี้ทางนี้ก็พร้อม ประเด็นคือบางคนอาจจะกังวลว่าอ้าวแล้วปกติเนี่ยเขาจะเอาเงินมาให้ถึงบ้านเลยนะ และทีนี้เนี่ยจะยังไงในข่าวนะคะเขาก็สัมภาษณ์คุณน็อตอ่าเขาก็มีไมค์เรียงตึบเลยนะคะ ช่องวันเขาก็บอกว่าคุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลโดยหลังประกาศผลนะคะ วันนี้ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะคัดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลแล้วเอาไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลาก เมื่อได้เช็คแล้ว ไม่เกินวันอังคารเย็นลูกค้าทุกคนก็จะได้รับเงินโอน โดยไม่ต้องเดินทางมานู่นนี่นั่น คุณผู้ฟังเราอะควรจะดีใจ เพราะเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอน เราไม่ต้องกังวลว่าจะรับเงินยังไง เพราะว่าเราไม่ถูกไง และเราก็ไม่ต้องกังวลว่า ดี เอส ไอ จะโทรหา เพราะ ดี เอส ไอ ก็คุมประเด็นนี้อยู่ใช่ไหมคะ จะมีกรณีเดียวถ้า ดี เอส ไอ โทรหาคือซื้อหวยหรือเปล่า อันนั้นน่ะคือผิด มันต้องซื้อลอตเตอรี่เด้อคุณผู้ฟัง เอาจริง ซื้อให้ถูก ซื้อให้ดี และซื้อให้ถูกเลขด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วคุณผู้ฟังบางคนก็ถามมาว่า พี่อ้อมได้ตามข่าวเรื่องของกรณีดาราไต้หวันหรือเปล่ากับที่ตั้งด่าน ล่าสุดนะคะ ทีมสอบสวนเข้าสอบปากคำสกายหนุ่มสิงคโปร์ที่เป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้แล้วนะคะ หลังจากอ้างว่าเป็นคนที่จ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ให้ตำรวจขณะที่ถูกเรียก เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวคงจะต้องติดตามกันต่อ ถามว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังในทัศนะของอ้อมอย่างเงี้ย แหม่ มันก็มีทัศนะหลายอย่างที่อยากจะบอกนะคะ แต่เชื่อไหมคะ ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว อีฉันน่ะปากดีพุ่งมาเลย เคยมีตำรวจโทรมาหลังไมค์ด้วย <laughs> มาพูดถึงพวกเขาอย่างนี้ทำไม <laughs> ก็คือแหม เรื่องบางเรื่องมันก็เรื่องจริง แต่บางคนก็ไม่ชอบเรื่องจริงแบบนั้น เพราะมันไม่ถูกใจและมันทำให้ดูเสื่อมเสีย ถูกไหม เอาจริงในทุกวงการล่ะค่ะ มันก็จะมีคนที่ทั้งน่ารักแล้วก็ไม่น่ารัก ดีมากดีน้อยปะปนกันไป เขาถึงบอกว่าถ้าทำไม่ดีจำนวนน้อยๆ แต่มันก็จะทำเหมารวมให้คนใหญ่ๆเนี่ย ที่เขาทำดีๆมาเนี่ย มันเสื่อมไป ช่วงนี้ยูนิฟอร์มก็มีหลายยูนิฟอร์มที่โดดเด่นด้วยนะคะ ทำไม่ดีกันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง แต่ภาพรวมที่ศรัทธาของคนมันก็หายไป แต่คนที่เขาทำดีอยู่แล้วและเขาหนักแน่นน่ะ เขาก็จะทำดีต่อไป ในขณะที่ถ้าคนที่อ่อนไหวหน่อย ว่าเออทำดีแล้วคนยังไม่เห็นผล และมันไปเห็นว่าคนทำไม่ดีก็ได้ผลอีก มันก็อาจจะอ่อนไหวได้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ทำไม่ดีนอกจากทำให้เสื่อมเสียทั้งกระบวนการแล้ว มันก็ยังเป็นการทำให้คนที่เขาทำอยู่เนี่ย อ่อนไหวได้บ้างสำหรับบางคน เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะทำอาชีพชอบทำดีทำตัวเองให้เป็นปกติที่ถูกต้อง ก็ต้องมีความหนักแน่นด้วยนะคะ และบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ง่ายหรอก เพราะว่าในสังคมบางสังคม อ้าวเขาทำกันแบบนี้ อ้าวแล้วเราจะอยู่ยังไง อ้าว อ้าว ก็ต้องไหลตามเหรอ จริงๆ ถ้าเราเปลี่ยน เขาไม่ได้ หรือเราจะเปลี่ยน สิ่งรอบข้างเราก็คือเปลี่ยนเขาเหมือนกัน แต่ไม่อยู่กับเขา แต่มันก็ไม่ใช่ง่ายหรอกค่ะ ไม่ใช่ทุกอาชีพที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพแล้วก็ทำได้ หรืออยากจะย้ายออฟฟิศแล้วก็ย้ายได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไอ้เรื่องอันนี้ผิดชอบชั่วดี อันนี้มันมีเรื่องของกฎหมายอยู่ ทุกอย่างควรจะเป็นไปตามกฎหมาย แต่ที่สำคัญคือกฎหมายมันควรจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวตัวมันเอง ไม่ใช่ให้คนมาแหกและศักดิ์สิทธิ์
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ บี บี แอล เอ เอ็ม
อ่ะเมื่อคืนนี้พยักหน้ากันว่าไม่ใช่น้อยสำหรับความน่ากลัว สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงคุณออฟคนเห็นผีสองทุ่มเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟังจนถึงสี่ทุ่มกับทยานกับโอกาสที่จะมากับ บี เอเชีย และ บี จี Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ ใครที่ชอบเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวันไหนคุณย้อนดูได้เลยค่ะ
อังคารคลุมโปง